มาทุกคนสวัสดีด้วยนะครับ อยู่ผมโต้นะ และนี่คือเกม Dordogne เหมือนเดิมนะครับ ใน chapter ที่ 5 ของเรานะ อันนี้คือผมอัดวันใหม่แล้ว ไม่ได้อัดต่อกันแล้ว พอดีเหนื่อยเมื่อคืนเหนื่อยไปหน่อย เสียงอาจจะแปลกๆนะครับ โอเคเรามาต่อกันเลย มิมี่บอกว่า ฉันว่าฉันแน่ใจนะว่าคุณย่าเนี่ยวางยังไงก็ไว้อย่างนั้นอ่าฮะ เออใช่ใช่ของก็คือเหมือนตอนเด็กหมดเลยครับ ทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนนะ เว้ยตะกี้ภารกิจให้ทำอะไรนะ ขออ่านเมลกัน Stuck in the metro อ๋ออ่านไปแล้วดิใช่ไหม part ที่แล้วอ่านไปแล้วป่ะ คุ้นๆ ใช่ใช่แล้วเราก็ตอบ อันนี้ เราต้องไปทำอะไรที่ garden นะครับ เดี๋ยวขอดู เราต้องดูโทรศัพท์สิ นี่ อ๋อสำรวจต้นไม้ที่สวน ไปเลยจ้า part ที่แล้วคือ เดี๋ยวเราจะได้ไปนี่ป่ะ บ้านมังกรอะถ้ำมังกรไม่ใช่บ้านมังกรแล้วออกไงวะ ชิบหายแล้วออกไม่ได้ อ้าวอ๋อ <laughs> ตกใจนึกว่า bug มันจะมีมังกรจริงปะวะ ไอเด็กคนนั้นมันหลอนไปเองหรือเปล่า เด็กโจรนะเด็กโจรชื่ออะไรยังไม่รู้เลย เดี๋ยววันนี้ผมกะว่าผมจะอัดให้เสร็จไปเลยฮะ นี่ถึงต้นไม้ละ เฮ้ย นี่เหรอ puzzle ที่เก็บไว้ปะ ไม่แน่นะ เอาออกมาอึ๊บ มันยังอยู่ในนี้ อ๋อ หมายถึงกล่องเหรอ นี่เหรอกล่อง ไม่ใช่ มันจาป่ะ มันคือโหลเปล่า เปิด ออกมา แล้วข้างในมีอะไรจ้าขอดูหน่อย จดหมายเหรอ ใครอะแมนูล่าเหรอ เฮ้ยแมนูล่า ฉันชื่อมิมินะ ฉันอายุ7 ขวบ และฉันก็กำลังเขียนจดหมายนี้ในสวนของบ้านคุณย่า ชื่อนอร่านะ คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวคุณย่าจะแปลจดหมายนี้เป็นภาษาสเปนให้ ในภาษาที่เธอเข้าใจ ฉันน่ะพูดได้แต่ภาษาฝรั่งเศส ถึงแม้ว่าคุณพ่อของฉันน่ะอยากจะย้ายไปประเทศที่ห่างไกล เพราะว่าเขาคิดว่าปารีสเป็นเมืองที่บ้าบอ และบางทีเขาก็ตะคอกใส่คนขับรถคนอื่นๆ และฉันก็รู้สึกว่ามันตลกมาก คุณย่าของฉันนอร่าบอกว่าเขารู้จักพ่อแม่ของเธอ แล้วเธอก็อาศัยอยู่ในเม็กซิโกด้วย เป็นเมืองที่มีสีสันมากๆ ฉันอยากจะไปเยี่ยมชมเมืองอื่นๆบ้างนอกจากปารีสแล้วก็ซาลาสเฮ้ยซาลาสเมืองในฝรั่งเศสป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ฉันน่ะรักเมืองของเธอเข้าแล้ว เพราะว่ามันมีตัว X เหรอ อยู่ในนั้น อ๋อ เม็กซิโกไง เม็กซิโก แล้วมันก็เป็นจดหมายที่ฉันรัก ฉันต้องไปแล้ว เรากำลังจะไปกันที่ถ้ำกับภาพวาดเก่าๆ พ่อของฉันน่ะรักทุกอย่างที่มันดูเก่าอะนะ แต่บางทีอาจจะไม่ใช่บ้านของคุณย่า บางทีคุณพ่อของฉันอาจจะไม่ชอบบ้านก็ได้ แล้วเจอกันนะ จากมิมิ ทุกๆคนเรียกฉันว่าอย่างนั้นนะเอ้า ไม่ได้ชื่อมิมิเหรอ ตกลงชื่ออะไรอะ น่าจะชื่อมิมิป่ะ อุ๊ย สมุดว่ะ สมุดรูปมังกรครับทุกคน และนี่คือ ไอ้นี่ผลต้นโอ๊กเหรอ เราทำมันด้วยกัน กับนอร่า อ๋อ ตกแต่งกับคุณย่าเหรอ น่ารักเชียว มาแล้วครับ หนังสือมังกรไอ้นี่มันคุ้นๆนะ เปิด ฟืบ อะไรอะ <laughs> ตัวหนังสืออะไรวะ ฟืบ อุ้ย งูครับ นาคี มันต้องมีอะไรที่น่าสนใจแน่ๆ ใช่ ผมว่าเดี๋ยวได้ย้อนอดีตแล้ว ใช่ปะ เปิด อุ้ย นาคีติดปีก อุ้ย โอ้ อะไรอะ เฮ้ย ผมอ่าน <laughs> ไม่ออกอะ อ๋อ อะคาราเบอร์ คาราเบอร์ไง ใช่ไหม ที่เด็กโจรคนนั้นบอกอะ เอาละครับ ย้อนอดีตหาสมบัติ เจอไหมมังกรตัวจริง ตะกี้เหมือนช็อกว่าแบบคุ้นๆนะ แบบจำจดหมายได้ จำสมุดได้ แต่งตัวเสร็จแล้ว ปกติคุณย่าควรจะเรียกฉันลงไปได้แล้วนะ คุณย่าอยู่ไหนเนี่ย นั่นน่ะสิ ใช่ไหม ปกติคุณย่าจะต้องเป็นคนปลุก อุ้ย ต้นไม้กดได้เหรอ ฉันหวังว่าเธอจะโอเคนะ ฉันน่ะสบายดี ขอบคุณที่ถามฉันนะ อ้าว <laughs> คุยกับต้นไม้ <laughs> คุยกับต้นไม้หลอนๆแล้ว เสียงเหมือนคุณย่าอยู่ข้างล่างนะ คุณย่ากลอยู่ดิ คุณย่ากล คุณย่าหลับ คุณย่าเหนื่อยหรือเปล่า อุ้ย ห้องเรามีอะไรให้กดหรือเปล่า ขอดูก่อน อุ้ย เทปนะน่า เกือบละ เกือบพลาดละ เดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นซับไว้ให้นะครับ บางทีที่ผมแปลไม่ทันอะไรเงี้ย ก็อ่านซับเอานะ เผื่อผมแปลไม่รู้เรื่องด้วยนะครับ ผมจะพยายามนะ พยายามแบบอ่านไปแปลไปอยู่ มิมิ เดอะสแน็ค ขนมเหรอ
Hello again. This is Mimi, Extraordinary Reporter.
สวัสดีอีกครั้งนี่มิมิเอง นักข่าวสุดวิเศษ ว่า
What's going on?
อะไรกันแล้วเนี่ย
Grandma, we wanted to have a discussion with you later
คุณย่า คะ อยากจะคุยกับคุณย่าจังเลยวันนี้
about a difficult
เกี่ยวกับเรื่องที่มันยากๆนะ หัวข้อยากๆ ฮะ
Difficult topic?
หัวข้อที่มันยากๆเหรอ
Yes,
ใช่แล้ว ค่ะ
people of France want to know.
คนในฝรั่งเศสอยากจะรู้หมดเลยอยากจะรู้อะไรอะลูก
Want to know what? Mimi,
มิมิ
I was sleeping.
ย่าหลับอยู่นะ
It's 4 p.m. It's snack time.
นี่มัน 4 โมงเย็นนะ มันเวลาขนมนะคุณย่า
Cookies.
คุกกี้อยู่ไหนคะ
Cookies?
คุกกี้เหรอลูก
You promised us cookies.
คุณย่าสัญญากับหนูแล้วนะ คุกกี้อ่ะ
This is really good journalism.
นี่เป็น นักข่าวที่ดีมากๆเลย
Waking me up from my nap and screaming in my ears.
ปลุกย่าจากการตื่น
Grandma!
<laughs> คุณย่า
Fine, fine.
โอเค โอ เค
Let's make some cookies.
เรามาทำคุกกี้กัน เถอะ
To the kitchen.
ไปที่ ห้องครัวกัน
And drop that mic. I'm going to need your help to make them.
แล้ว ก็เอาแล้วก็วางไว้ลงซะ
That was Mimi, extraordinary reporter, solving another snack crisis for my country.
วางไม้ลง โอเค ไขปริศนาขนมได้แล้ว
Mimi!
กำลังไปค่ะ โอเค เป็นบันทึกนะ คุณย่าสัญญาไว้ว่าจะทำขนมกินกัน แต่ว่าคุณย่าแอบเบี้ยว คุณย่าหลับอยู่ คุณย่างีบ คุณย่างีบแก่แล้ว สัปดาห์ที่3 เฮ้ย เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ อุ้ยไม่อยากกลับบ้านนะดี วันแรกมางงแงอยากกลับบ้านอยู่เลย แหม แล้วทีนี้แบบว่า ไม่เอาไม่อยากกลับ โอ้ คุณย่าหลับอยู่ ฉันไม่ควรไปกวนเธอนะ ไม่ควรไปปลุกคุณย่าใช่ไหม ขอเดินไปส่องหน่อยดิ คุณย่าหลับไปทั้งๆที่กำลังอ่านหนังสืออยู่เลย หนังสือเล่มใหญ่ๆ เอาล่ะ ได้เวลาไปแล้ว ไปไหนวะ ไปไหนอะ Reach the tip อ๋อ เออใช่ ไปที่ทางเข้ารัง แต่ผมเห็นนี่ครับ เทป โอเค เทปใหม่ มิมิกับนอร่านะ เลอแกรน มานิวเลส เอ้ย ไอมูนเนสนี่ใช่จดหมายนั้น คนที่มิมิเขียนถึงมาวะ ผมจำไม่ได้
Hello, everybody, and welcome to
สวัสดีทุกคนและก็ยินดีต้อนรับสู่
Bad Books in August.
หนังสือบ้าบอในเดือนสิงหา
with my co-star, Mimi.
และเพื่อนร่วมงานของ ฉันมิมิ
Today, you're going to talk to us about a book you had to
วันนี้ เราจะพูดถึงหนังสือที่เธอต้องอ่านกันนะ
Yes,
ใช่ ค่ะ
Dad forced me to read a book for the summer while I was here in Dordogne.
พ่อบังคับหนูให้ อ่านหนังสือ ตอนซัมเมอร์ระหว่างที่เราอยู่ที่ดอ
Problem number one, the book is boring.
ดอน ปัญหาที่ 1 หนังสือมันน่าเบื่อมาก
Problem number two,
ปัญหาที่ 2
Grandma really wants me to read it.
คุณย่า น่ะ อยากให้ฉันอ่านจริงๆ
Oh, come on, I'm only doing my duty.
โอ้ไม่เอาน่า ฉันก็ พยายาม ทำหน้าที่ของฉันนะ
Why don't you tell us the story?
This book is about Francois, a boy who is obsessed with a tall,
ฟองซัว เด็กที่
super cool student at his school called Meaulnes.
อ่าฮะ โอ้ผมไปไม่ทันครับ แต่ผมใส่ซับให้นะ
Francois does nothing but follow Meaulnes while he does a bunch of cool stuff like running around and exploring a castle.
โมเนส ฟังครัว
Like I said, it's very boring.
น่าเบื่อมาก
Eventually, Meaulnes gets married but leaves his wife.
Ah, not very nice.
อ่าฮะ not very nice
Nope. Then Francois takes care of the baby. It's,
อ่าฮะ มีลูกเห รอ
I don't know much about boys, but no boy would ever take care of someone else's baby.
อ่าฮะ
<clears throat> What is your general opinion about this book?
อ่าฮะ มีความเห็นยังไงกับหนังสือนี้ล่ะ
I don't really understand what Dad sees in it.
อ่าฮะ
It's a classic.
Maybe it's a classic because nobody said out loud how bad it was.
อ่า
<laughs> All right. I guess it's time to say goodbye to all our listeners.
อ่า ย่าว่าถึง เวลาที่ต้องกู๊ดบายกับผู้ฟังของเราแล้วล่ะ
Goodbye!
บ๊ายบายค่ะ
See you next time.
แล้วเจอกันนะทุกคน พูดถึงหนังสือที่ต้องอ่าน แล้วก็บอกว่ามันมีคนที่ชื่อฟังครัว ผมฟังแล้วแบบอ่านออกเสียงออกยากว่ะ อะไรประมาณเนี้ย ไปที่ฐานทัพลับ ไปที่รังลับของเด็กโจรนั่น ทางไหนวะ ไปทางไหนวะ อุ้ย กดผิด ถ้าจำไม่ผิดอะเหมือนแมปมันกากบาทแถวแถวตรงนี้เปล่าเนี่ย เออ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวแถวนี้ นี่ไง นี่ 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 โอเค ลุย <coughs> โอ้ย ตะกี้จามไปนิดนึง ไปทางไหนว่า ทางนี้ไม่น่าใช่นะ ถ่ายรูป อุ้ย มันบันทึกเสียงได้นี่ว่า เฮ้ย บันทึกเสียงนี่ว่า บันทึกเสียงแบบบรรยากาศ นี่ ได้ไหม กด A ไปแล้วอะ บันทึกอีกได้ไหมเหมือนได้ยินเสียงระฆังตรงนู้นน่ะ
Nice. Hmm?
โอเค ไปรังมังกรกันไม่ใช่รังมังกรสิรังโจร รังมังกรก็คือเดี๋ยวโจรจะพาไป
I was so
ฉันรู้สึก
carefree, often like a 10-year-old thief.
carefree คืออะไรวะ
<laughs> I feel like I'm remembering someone else's life.
เจอโจรอายุ10 ขวบ ฉันรู้สึกเหมือนฉันจำเรื่องราวของชีวิตคนอื่นได้ ไปทางไหนวะ ขึ้นเรือปะ แน่ๆแหละ ใช่ วิพายคนเดียวเลยเหรอ อันตรายนะเนี่ยไม่มีคุณย่าไปด้วย ไปจ้ะ ผมว่าเพลงมันอิเล็กทรอนิกส์ไปหน่อยอะเพลงมันแบบฟังดูดิจิตอลดิจิตอลไปหน่อยอะผมอยากให้มัน chill กว่านี้แบบ เป็นเครื่องดนตรีคลาสสิกไม่ใช่แบบคลาสสิกขนาดนั้นหมายถึงแบบเป็นดนตรี folk folk song อะผมว่าเพลงมันตืดตืดตืดไปหน่อยว่ะทุกคน นี่เราต้องจอดตรงนี้ปะ หรือต้องตรงไปอีกวะ อ่ะลองตรงไปอีกก่อนก็ได้ แต่มันสวยเหมือนกันนะ แบบภาพวาดอะไรเงี้ย ใช้ได้เลยครับนู่นไง เจอแล้วจ้า โอเค ถึงแล้ว มันควรจะเป็นตรงนี้สิฉันคิดว่านะใช่แหละฉันมองไม่เห็นอะไรเลยฉันต้องใช้แสงนำทางซะหน่อย แสงมีแสงด้วยเหรอ Find a way to light up the gallery โอเคนั่นไงมีหลอดไฟตรงนั้น นี่มีหิ่งห้อยด้วยครับเอาหิ่งห้อยมาได้ปะ เอานี่ไงมีให้กด เก็บ <laughs> กระโดดงับเลย อุ้ยขวดไอ้นี่ว่าขวดแก้วทดลองอะไรเงี้ย เดี๋ยวจ้าขวดโหลครับ แล้วก็เอาหิ่งห้อยใส่เข้าไปปะ ใช่ อุ้ยเก็บหิ่งห้อยเก็บหิ่งห้อยดันดันนี่ดันดัน นี่ดันดันอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว มานี่ เฮ้ยมันทำได้จริงๆเหรอหิ่งห้อยมันสว่างขนาดนั้นเลยเหรอ หิ่งห้อยแล้วหิ่งห้อยมันสว่างตอนเช้าเดี๋ยวนี้ <laughs> บ้าบอ ป่ะป่ะป่ะอุ้ย รังลับโจรว่ะ อุ้ยลึกลับแท้ ลึกลับแท้ ว้าว
Yay!
นี่ unlock ที่ใหม่แล้ว แกลเลอรี่ ทำไมถึงเรียกว่า แกลเลอรี่วะ แกลเลอรี่มันคือแบบว่าที่เก็บภาพห้องเก็บภาพด้วย เอาละนั่นไอ้โจรอยู่นั่น ได้เวลาผจญภัยแล้ว มาดิ มีอะไรอ่ะ เฮ้ย โจรเหรอเธอชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อรานอสรีนอสรีนัทอ่ะผมเรียกว่ารีนัทแล้วกันนะ
Whoa!
รีอ๋อเรือเนาปะวะเรือเนาเอาเรือเนาโอเคเรือเนาว่าไงอ่ะโทษทีฉันแค่อยากตะโกนชื่อเธออ่ะ <laughs> เหมือนพ่อเหมือนพ่อ ไปทางไหนต่อครับโดดลง อึ๊บ เอ๊ะสวยอยู่นะ Alone ตัวคนเดียว เฮ้ยเธอยังอยู่หรือเปล่าอะ อยู่สิทำไมเหรอเธอหลงหรือไงฮะเด็กเมืองกรุง <laughs> มันแซวเก่งเว้ยนี่อุ้ยหิ่งห้อยนำทาง หิ่งห้อยนำทางครับไปข้างบนนะโอเคโอเค กระโดด กระโดด เกมนี้เล่นไม่ยากครับ กระโดดตามไป ตามทางไปเรื่อยๆ เป็นเกมเล่าเรื่องนะเกมนี้ ไปจ้า impressed ประทับใจเฮ้ยเก็บเก็บคำเก็บคำเก็บคำโอ้ยที่นี่มันใหญ่มากเลยเนี่ยอย่าหลงแล้วกัน เออไม่หลงหรอกเด็กชนบทเด็กเมืองกรุงไม่หลงหรอกเด็กชนบท อุ้ยทางเข้าอยู่นั้นปะ ใช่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  แล้วใครเขามาทำทางเข้าครับเหมือนประตูเลยวะน่ะในถ้ำอะ เลอเนาทำเองหรือเปล่า หลง หลง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอไม่เคยหลง ไม่เคยเหรอหมายถึง ไม่เคย <laughs> อาจจะเคยหลงแหละแต่แบบปากแข็งอะปากแข็ง มาถูกทางปะวะอุ้ย อุ้ยข้างข่าวไปทางไหนต่ออะ อ๋อโอเคโอเคขึ้นมา เปื่อนเปื่อนเปื่อนอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เดาว่าเธอคงเจอเพื่อนบินได้ของฉันแล้วสินะ โอ้โหแล้วทำไมต้องมีแดงๆลอยขึ้นมาแล้วน่ากลัวกว่านะ อะไรอะ DOUBT สงสัย สงสัยใครรู้เก็บ เอ๊ะ ฉันรู้นะว่าฉันไม่ควรจะเชื่อโจรน่ะ อะไรกันอะไรกัน ตกใจ เหมือนโดนด่าเหมือนโดนหลอกด่า I am not
I'm not a thief.
ฉันไม่ใช่โจรนะ อุ้ย โอเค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 หยุดเรียกว่าโจรก่อนก็ได้ เรากำลังผจญภัยกันนะเดี๋ยวเพื่อนโกรธนะมิมิ ยังไงต่อครับปีนหรือเปล่า Anger โกรธเหรอ นี่นายโกรธเหรอ โกรธหรือเปล่าก็น่าจะโกรธอะนะ น่าจะโกรธนิดนึงอะโกรธนิดนึงก็ได้อะ ปีนครับ จุดจุดจุด ฉันขอโทษนะที่พูดไปอย่างนั้นน่ะ เออขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน เธอไม่รู้จักฉันเหรอ อ้าว <laughs> ถ้ารู้จักแล้วกูจะถามชื่อมึงแต่ทีแรกทำไมวะ มิมิเอาขวดตีหัวมันดิเหม่งๆกันนั่นน่ะดังก้องเลยนะ เฮ้ยผมว่าผมเห็นมังกรว่ะ นั่นน่ะเงาอ่ะเงาเหมือนภาพวาดข้างบน โอเคช่างมันเถอะฉันเริ่มชินแล้ว โอเคทำไมอ่ะเราเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอ คาร์ลเบอร์ คาร์ลเบอร์นี่ไง คาร์ลเบอร์อุ้ยนี่ไงผมบอกแล้ว เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่จริง อันนี้จริงหรือหลอกครับ นี่มันอะไรเนี่ย สุดยอดมาก มิมิทักทายคาราเบอร์หน่อยสิ คาราเบอร์มังกร โอ้ยตำนานสุดๆเฮียสวยว่า แสดงว่ามันต้องเป็นอะไรสักอย่างที่หิ่งห้อยชอบแน่ๆเลย แล้วมันไปเกาะแล้วมีแสงออกมา ไม่เอาหน้ามิมิเร็วๆหน่อย โอเคกำลังไป ก็มึงชวนคุยนี่ กำลังไปกำลังไป ใช่ไหมมันต้องเป็นแบบว่า อะไรสักอย่างอะเออที่หิ่งห้อยมันชอบอะแล้วมันก็ไปเกาะแล้วก็มีแสงออกมา มาแล้ว
Thanks for your help.
เอ้ยขอบคุณที่ช่วยนะ
I thought you were a great explorer.
<laughs> ฉันว่าเธอเป็นนักผจญภัยที่เก่งมาก
I am. Wow,
ฉันเป็นนะสิหูนี่มันเท่
this is very, very cool.
I know.
มากๆ ฉันรู้ อุ๊ยทำอาหารเองเลย
These are things I collected
นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บ
through the years,
มาเป็นปี
and you haven't seen anything yet.
เธอยังไม่เคยเห็นพวกนี้เลยสินะ
Yay!
เจอแล้วครับ รังของเลอโน เลอเนา เลอเนา เพื่อนวัยเด็ก เพื่อนชนบท โอเค สำรวจ สำรวจ นี่คืออะไรอ่ะ ขวดพวกนี้สวยมาก มันจะทำเสียงไม่เหมือนกัน ถ้าเธอแตะมันอะเฮ้ย ลองได้ปะฉันสงสัยจังเลยว่าเลอเนานี่เล่นดนตรีหรือเปล่า แม่อยากให้ฉันเรียนเปียโน แต่คุณครูบอกว่าฉันพูดมากเกินไป <laughs> ก็ไม่รู้สินะ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอะเรอเนาก็ชอบหนังสือเหมือนกัน เกี่ยวกับตำนานแล้วก็พวกนิทานแฟนตาซี ต้องค้นคว้าหน่อยละ โอ้ เรอเนาก็ชอบ comic แอสเตอริกเหมือนกันเหรอ แต่พ่อไม่ชอบเลย อ้าว อู้ Le Petit Nicolas นั่นมันสำหรับเด็กไม่ใช่เหรอ หนังสือเต็มไปหมด เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ หนังสือแดงๆ เออ นั่นน่ะ อยากรู้ อยากรู้ โอ้ย ใช่หนังสือที่เราตอนโตเก็บไว้อยู่ปะวะ ใช่นั่นน่ะ นั่นเป็นมังกรที่นายอยากจะหา ฉันอยากได้สมบัติของมัน แล้วไอ้เคอร์เบอร์นี่มันคืออะไรเหรอ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลับไหลอยู่ใต้แม่น้ำ Dordogne น่ะ มันกินเรือ คนพายเรือ แล้วก็ชาวประมง โอ้โห โห น่ากลัวจังเลย มันใหญ่แค่ไหนอะ Dordogne ใหญ่แค่ไหนมันก็ใหญ่เท่านั้นแหละ <laughs> มันต้องจับยากมากแน่ๆเลย แน่นอนอยู่แล้วปะวะ ทำไมไม่เอาหนังสือไปด้วยล่ะ เธอจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคาราเบอร์ไง โอ้นั่นดีมากเลย ขอบใจนะเรอเนา โอเค เรอเนา เรอเนา นั่นมันเป็นจุดที่ยอดที่สุดของ Dordogne เลยนะเนี่ย เพราะว่าฉันต้องการจะหาจุดที่ดีที่สุดในการติดตามคาราเบอร์ไงล่ะ โห ผมว่าไปใหญ่แล้วว่ะเรอเนา จากบนนี้ฉันสามารถสอดส่องแม่น้ำได้ นั่นไง แม่น้ำแบบไหลทั่วเลยครับ ไหลทั่วเมืองเราเห็นหมดเลย โอเค ได้เวลาแชะนะฮะ เลงเลง แม่น้ำตรงนี้ แม่น้ำ แชะ เขย่าเขย่า โอ้ ฉันคิดว่าฉันหิวน่ะ แล้วเธอล่ะ เธอหิวไหม ก็หิวดิ ขอถ่ายรูปก่อนได้ปะขอถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อนค่อยกินข้าว ข้าวกินทีหลังได้ แชร์
Okay.
โอเค แม่น้ำตรงนี้ด้วย แชร์
Okay.
โอเค อุ้ย ผมขอบันทึกเสียงก่อน มีเสียงหมาเห่าอะ เสียงหมาเห่า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Nice.
โอเค ไป กินเข่ากินเข่า นั่งคุยกินข้าว
This place is
ที่นี่มันสุดยอดมาก
awesome.
เท่มาก อุ้ย แมว
Well, I have something even cooler.
ฉันมีอะไรที่มันเท่กว่านี้อีกนะ
You have books,
เท่กว่านี้อีกเหรอ เธอมีหนังสือ
fishing rods, and a wonderful view.
มีเบ็ดตกปลา แล้วก็วิวที่สุดยอด
This is truly remarkable.
นี่มันเทียบไม่ติดเลยนะเนี่ย
Look at this beauty!
ดูนี่ซะก่อน
I can cheat in class, and I can even store 10 phone numbers!
ฉัน อ่ะฮะ
10!
No way! Can I see it?
ขอดูหน่อยได้ไหม
No,
นาฬิกาเห รอ
you can't.
ไม่ เธอดูไม่ได้ มัน
It's a gift
เป็นของขวัญ น่ะ
from my teacher.
จากคุณครูของฉัน
Oh.
เฮ้ย นี่เปล่าที่เราอ่านจดหมายอ่ะ
But
โอ้
it's a secret.
แต่มัน เป็นความลับ
You can't say a word to anyone, okay?
เธอพูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้นะ โอเคไหม
You're very lucky, Renaud.
เธ
I won't tell a soul.
อโชคดี มากเลยนะ
Thank you, Mimi.
ฉันไม่บอกใคร ขอบคุณมิมิ
Means a lot.
นั่นมันมีความหมายมาก เฮ้ย มันเดี๋ยวก่อนนะ มันคือนาฬิกาที่เอโดสามีของคุณย่าใช่ไหม เออ แฟนของคุณย่าที่แบบว่าเขาเขียนจดหมายถึงพ่อแม่บางคนน่ะ ที่มีลูกที่หาว่าลูกเป็นคนขโมยของ แล้วจริงๆแล้วอ่ะคุณปู่เป็นคนให้นาฬิกากับเด็กคนนั้นไป มันคือคนนี้ปะวะ เออว่าเป็นไปได้นะครับ เอาล่ะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เรามาลองฝึกทำเสียงร้องที่คาร์บอทำกันไหมล่ะ เพื่อล่อมันเหรอ ใช่เลย เธอนี่รู้ดีจริงๆ เดี๋ยวนะ เราควรจะอัดเสียงพวกเราเก็บไว้นะ เราจะได้ทำกับดักได้ไง นั่นมันเยี่ยมไปเลย เอาล่ะ ทำตามฉันนะ ไหนดูขอเสียงดูสิ <laughs> อี
E.
อี เอาล่ะ ตาเธอแล้ว อะไร จริงเหรอ อี อุ้ย เสียงเพราะซะด้วย อะ เอาผิดครับ อี ผิดคีย์ ผิดคีย์ เอาใหม่ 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 ซ้อมใหม่ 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 อี อ่าฮะ อ่าฮะ
E.
อี นะ โอเค เสียงต่ำนะครับ เสียงต่ำ โอเค ได้ อี อ่าฮะ อี โอ้ เสียงเพราะ อี ไงต่อ
E.
อี ทุกคนทำตามกันนะ ทุกคน
E.
อี อ๋อ โอเค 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 ได้เลย อี ไป อี แล้วก็ อี อี จำได้ จำได้ อี <laughs> อีอ่ะฮะ
E.
แล้วก็อี
E.
อีกอันหนึ่งคืออะไร อันหนึ่งคือ อีโอเค สูงขึ้นใช่ไหม ได้เลย อี
E.
อี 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 นี่เป๊ะเป๊ะโห นี่เธอทำได้ดีกว่าที่ฉันทำอีกนะเนี่ย แน่นอน เออทำไมน้องร้องเพราะจังวะวิอัดเสียงเลยเหรอ อ๋ออัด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 อี อี เฮ้ย มันคือเสียงเพลงตอน intro เกมปะวะ ใช่ เป็นเสียงตอนหน้าเลือกเมนูอ่ะ จิ้มจิ้มซ้อมกัน น่ารักอ่ะ เพื่อนวัยเด็กครับ เออ ว่าแต่หายไปไหนวะ นี่มันสวยมาก
The first stars will be coming out soon.
ดาวดวงแรกจะโผล่มาแล้ว
No.
โอ้ ไม่นะ
I have to go.
ฉันต้องไปแล้ว เออว่ะ เดี๋ยวดึก เดี๋ยวดึก คุณย่าเป็นห่วง
See you tomorrow!
เจอกันพรุ่งนี้นะ
'Cause tomorrow we're hunting the Dunab!
เพราะว่า พรุ่งนี้เราจะล่าคาราเบอร์กัน ถึงเวลาแล้วครับ โอ้นี้เราไปที่รังก่อนนะ ยังไม่เจอมังกร อุ้ยคุณย่าตื่นแล้วมั้ง <laughs> กินคุกกี้ป่ะคุณย่า มีคุกกี้ป่ะครับ
Listen to yourself.
อุ้ย
It sounds like I was a monster.
ฟังดูเหมือนฉัน เป็นสัตว์ประหลาดเลย
I worked and
ฉันทำงานฟา บิส
oh my God, who says that to their mother?
และฉัน โอ้ พระเจ้าเถอะ
What has Mimi got to do with this?
มีใคร พูดอย่างนั้นแม่บ้าง
She's independent and she's having fun here.
นะฮะ เอาโอเคโอเค คือทะเลาะกับคุณพ่อของเราแหละ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เฮ้ยที่รัก กลับมาแล้วเหรอลูก โคโค่ข้างนอกเป็นไงบ้าง โคโค่คืออะไรวะ โกโก้เหรอ อ๋อ ไปนั่งกินโกโก้ข้างนอก ค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงไปนั่งกินด้วยนะคะ โอเค กินโกโก้ กินโกโก้ ไปหาคุณย่า ไปกินโกโก้กัน โอ้โห กลับมาอีกทีก็เย็นซะแล้วครับ ตอนนี้ คุณย่าหนูมาแล้วค่ะ โอ้นั่งตรงนั้นค่ะ เอ้ย คุณย่าไม่ใช่แก้วหนูดิ แก้วหนูมันสีน้ำเงิน นั่นน่ะแก้วหนูคุณย่าถืออยู่ <laughs> ข้างนอกนี่ดีกว่าเยอะเลยเนาะ ใช่ค่ะ มันก็เริ่มเย็นแล้ว อย่างน้อยก็ทำให้แน่ใจว่าหนูอ่ะจะไม่เป็นหวัด อุ่นอุ่นอุ่น ขอบคุณค่ะคุณย่า ผ้าพันคอนี่มันนุ่มมากเลย แล้ววันนี้หนูแอบออกไปข้างนอกเหรอ อุ้ย ย่าควรจะโกรธหนูดีไหมเนี่ย แต่คุณย่าไม่โกรธเหรอคะ ไม่ ตราบใดที่หนูตอบคำถามย่าได้3คำถามอะนะ อะไรอะ หนูไปไหนมา อุ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว Fun close adventure ไปสนุก ไป close close คืออะไร ไปปิดอะไรวะ ไม่รู้ ผจญภัยแล้วกัน ผจญภัยแล้วกัน เอ้า บอกเลยว่าไปถ้ำอ่ะ เอ้า นึกว่าบอกว่าแค่ไปผจญภัย ไปถ้ำมาค่ะ ถ้ำเหรอลูก มันมีหลายถ้ำเลยนะแถวๆเนี้ย อ่าฮะ โอเค โอเค แล้วทำไมหนูต้องไปที่ถ้ำด้วยล่ะ เอาละ ไปผจญภัย ไปออกสำรวจ ไปถ่ายรูป เราไม่ได้ถ่ายรูปถ้ำเลยดิ ไปผจญภัย ไปออกสำรวจก็ได้อะเป็นนักสำรวจอะ ไปค้นพบอะไรซะหน่อยนะคะ ค้นพบเหรอลูก นั่นเป็นคำที่มันดูหรูดูใหญ่มากเลยนะ ย่าชอบนะ โอเคคำถามต่อไป และที่สำคัญกว่านั้น วันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกสุดยอดอะ nothing important free รู้สึกเป็นอิสระ ไม่รู้สึกอะไรนี่ไม่ใช่แน่นอน รู้สึกเป็นอิสระนี่ก็ใช่อยู่นะ รู้สึกสำคัญน่าจะหมายถึงวันนี้เป็นวันสำคัญแน่ๆเลย รู้สึกเป็นอิสระดีกว่า รู้สึกเป็นอิสระค่ะ อิสระเหรอ นั่นมันสำคัญมากเลยนะลูก นั่นเป็นความรู้สึกที่ย่าชอบที่สุดเลย อ่าฮะ งั้นย่าควรจะลงโทษหนูดีไหมเนี่ย ขอให้ย่าคิดแป๊บนะ <laughs> คุณย่า <laughs> ได้โปรดค่ะ ใจดีกับหนูหน่อยนะ แน่นอนลูก ย่าจะใจดีกับหนูนะ หนูว่าสามารถออกสำรวจแล้วก็ท่องเที่ยวรอบโลกได้ตามที่หนูต้องการเลยนะที่รัก ตราบใดที่ย่ายังรู้ว่าหนูปลอดภัย ขอบคุณค่ะ คุณย่า คะ เราชวน วันนี้เป็นไงบ้างคะโหยจะชวนเพื่อนมาเหรอ ย่าหลับทั้งวันเลย ย่าคิดว่านะ ย่าไม่รู้ว่าทำไมย่าถึงเหนื่อยขนาดนี้ อุ้ยคุณย่าป่วยแน่ๆเลยใช่ไหม บางทีอาจจะเป็นเพราะหนังสือหนาๆยาวๆที่ย่าพยายามจะอ่านให้จบ แล้วตัวละครหลักอะ หล่อนนะ ช่างอะไร เหมือนคนเขียนนะไม่เคยพบกับผู้หญิงเลย เชื่อย่าเถอะ คุยเรื่องมานั้นกัน เรื่องที่ย่าหลับ โอเค มาทำหน้าใหม่กันเถอะ แปะตรงกลางเลย มาดิ นี่แน่ เอาเสียงมาด้วย เสียงมังกรด้วย โอเค แปะนี้ แล้วก็สติกเกอร์ ต้องเอารูปเพื่อนแปะไว้ดิ เราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็โขด นี่ดีกว่า เอารู้สึกอิสระดีกว่า อิสระก่อน adventure แล้วกันครับ แล้วก็คาราเบอร์นี่มังกร โอ้โห ผมแปะมั่วมาก ไป สวย โอเค ย้อนกลับไป ในปัจจุบัน เฮ้ย เพื่อนชื่ออะไรนะ ลืม เรอนาว เออ ใช่ เรอนาว กินน้ำครับ อุ้ย chapter 6 แล้วว่ะ ปิกนิก โอเค เดี๋ยวผมตัด part ก่อนแล้วเดี๋ยวผมอัดต่อเลย ถ้าใครชอบก็ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรพูดคุยเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ